สำหรับความเป็นมนุษย์ ที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้กับ 9 ความโชคดีที่อายุ 50 ปีขึ้นไป ตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไป ถ้าเราโชคดี ชีวิตก็มีความสุขได้ เมื่ออายุขึ้นเลข 50 ให้เรา ยิ้มรับกับความยาวนาน ที่มีชีวิตมาได้ถึงขนาดนี้ พร้อมอ้าแขนรับวัยเกษียณในอีก 10 ปีข้างหน้า เมื่อเราอายุ 55 ปี ให้เรารีบสำรวจเงินทองทรัพย์สิน ที่มีทั้งหมดของเรา แต่ความจริงแล้วนั้น เราต้อง สำรวจมาเรื่อยๆก่อนหน้านี้ ว่าเรามีอะไรบ้าง จะแบ่งให้ใครบ้าง และจะมีเหลือให้ตัวเองไว้ใช้จ่ายไปจนถึงอายุได้เท่าไหร่ เมื่อเราอายุ 60 ปี ก็จงภูมิใจที่เราได้เดินทางมาถึงเส้นชัย ของชีวิตการทำงาน ที่เหลือต่อจากนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลของชีวิต ที่มีโปรโมชั่น มาให้เราใช้ เราทำเป็นระยะระยะ ถ้ายังมีงานให้ทำเราก็ทำไปต่อแต่ต้องไม่สมบุกสมบันเหมือนที่เราเป็นตอนหนุ่มสาว เมื่ออายุ 65 ปี ถ้ายังตื่นเช้ามาออกกำลังกายเบาๆได้ ทำงานที่เรารักได้บ้าง ออกจากบ้านไปกินของอร่อยได้ ไปพบปะเพื่อนฝูงเฮฮากันได้ ก็นับว่าชีวิตนี้มันสุดยอดแล้ว เมื่อเราอายุวัยเข้า 70 ปีค่ำคืนนอนหลับ ตื่นเช้าขึ้นมา ลุกเดินไปเข้าห้องน้ำได้เอง ไม่ต้องใส่ผ้าอ้อมกันฉี่ราด ออกเดินเบาๆรอบบ้านหรือสวนสาธารณะได้ ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงได้บ้าง กินของอร่อยได้ ไม่มีโรคประจำตัวชนิดรุนแรง ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาแล้ว เมื่อเราอายุ 75 ปี นอนหลับกลางคืนได้สนิท นอนหลับกลางวันได้บ้างพอควร ชีวิตไม่เป็นภาระกับใคร ไม่ต้องนอนติดเตียง ยังทำงานอดิเรกที่รักได้บ้าง ออกไปเที่ยวนอกบ้านใกล้ๆได้บ้าง ก็นับว่าชีวิต กำลังได้รับรางวัลแล้ว เมื่ออายุครบ 80 ปี ชีวิตยังพอช่วยตัวเองได้ เดินเองได้ กินเองได้ ล้มตัวลงนอนเองได้ ลุกขึ้นนั่งเองได้ อาบน้ำ แต่งตัวเองได้ กินและรู้รสของความอร่อยได้ ก็นับว่ามีบุญวาสนาแล้วล่ะในชีวิตนี้ เมื่ออายุ 85 ปี ถ้ายังมีชีวิตที่ลุกนั่งได้ เดินเองได้ กินเองได้ ทำอะไรให้ตัวเองได้ เดินถือไม้เท้าเองได้ ชีวิตไม่เป็นภาระลูกหลานมากเกินไป นับว่าชีวิตนี้ใช้มาเกินความคุ้มค่าแล้ว ที่เหลือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งสิริมงคลให้กับลูกหลานแล้ว และถ้าเดินทางมาถึงอายุ 90 ปี แล้วยังพอลุกยืนด้วยสองขาตัวเองได้ ตักข้าวกินเองได้ พูดรู้เรื่องได้ ฟังได้ยิน มองเห็นได้ หายใจเองได้ ชีวิตและลมหายใจที่เหลือต่อแต่นี้ คุ้มเกินคุ้มแล้วละสำหรับความเป็นมนุษย์ที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้เรามาย้ำเตือนกันอีกครั้งสำหรับความเป็นมนุษย์ที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้กับ 9 ความโชคดีที่อายุ 50 ปีขึ้นไป ตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไป ถ้าเราโชคดี ชีวิตก็มีความสุขได้ เมื่อเราอายุขึ้นเลข 50 ก็ให้ยิ้มรับกับความยาวนานที่มีชีวิตมาได้ถึงขนาดนี้ พร้อมที่จะอ้าแขนรับวัยเกษียณในอีก 10 ปีข้างหน้า เมื่อเราอายุ 55 ปี ให้เราได้รีบสำรวจเงินทองทรัพย์สินที่มีทั้งหมดของเรา แต่ความจริงแล้วต้องสำรวจมาเรื่อยๆก่อนหน้านี้ ว่าเรามีอะไรบ้าง จะแบ่งให้ใครบ้าง และจะมีเหลือให้ตัวเองไว้ใช้จ่ายไปจนถึงอายุได้เท่าไหร่ เมื่อเราอายุ 60 ปี เราก็จงภูมิใจที่เราได้เดินมาถึงเส้นชัยของชีวิตในการทำงาน ที่เหลือนับต่อจากนี้ไปก็ถือว่าเป็นรางวัลของชีวิตที่มีโปรโมชั่นมาให้เราใช้ ให้เราทำเป็นระยะระยะ ถ้าเรายังมีงานให้ทำเราก็ทำต่อไป เพียงแต่ว่าต้องไม่สมบุกสมบันเหมือนที่เราเป็นหนุ่มสาว เมื่อเราอายุ 65 ปี ถ้ายังตื่นเช้ามาออกกำลังกายเบาๆได้ ทำงานที่เรารักได้บ้าง ออกจากบ้านไปกินของอร่อยได้ ไปพบปะเพื่อนฝูงเฮฮากันได้ ก็นับว่าชีวิตนี้นั้นสุดยอดแล้ว เมื่อเราเข้าวัยอายุ 70 ปี ค่ำคืนนอนหลับ ตื่นเช้าขึ้นมา ลุกเดินไปเข้าห้องน้ำได้เอง ไม่ต้องใส่ผ้าอ้อมกันฉี่ราด ออกเดินเบาๆรอบบ้าน หรือสวนสาธารณะได้ ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงได้บ้าง กินของอร่อยได้ ไม่มีโรคประจำตัวชนิดรุนแรง ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาแล้ว เมื่อเราอายุ 75 ปี นอนหลับกลางคืนได้สนิท นอนหลับกลางวันได้บ้างพอสมควร ชีวิตนี้ไม่เป็นภาระกับใคร ไม่ต้องนอนติดเตียง ยังทำงานอดิเรกที่รักได้บ้าง ออกไปเที่ยวนอกบ้านใกล้ๆได้บ้าง นับว่าชีวิตกำลังได้รับรางวัลแล้ว เมื่อเราอายุ 80 ปี ชีวิตยังพอช่วยตัวเองได้ เดินเองได้ ล้มตัวลงนอนเองได้ กินเองได้ ลุกขึ้นนั่งเองได้ อาบน้ำแต่งตัวเองได้ กินและรู้รสของความอร่อยได้ ก็นับว่าชีวิตนี้มีบุญวาสนาแล้วละ่ะ และเมื่อเราอายุ 85 ปี ถ้ายังมีชีวิตที่ลุกนั่งได้ เดินเองได้ กินเองได้ ทำอะไรให้ตัวเองได้ เดินถือไม้เท้าเองได้ ชีวิตนี้ไม่เป็นภาระลูกหลานมากเกินไป ก็นับว่าชีวิตได้ใช้มาเกินความคุ้มค่าแล้ว ที่เหลือก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสิริมงคลให้กับลูกหลานกันแล้ว และสุดท้าย ถ้าเราอายุเดินทางมาถึง 90 ปี แล้วยังพอลุกยืนด้วยสองขาตัวเองได้ ตักข้าวกินเองได้ พูดรู้เรื่องได้ ฟังได้ยิน มองเห็นได้ หายใจเองได้ ชีวิตและลมหายใจที่เหลือต่อแต่นี้ไป คุ้มเกินคุ้มแล้วล่ะ สำหรับความเป็นมนุษย์ที่ได้เกิดมายืนบนโลกใบนี้ ขอขอบคุณเพจพาป้าเที่ยว ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง 9 ความโชคดีที่อายุ 50 ปีขึ้นไป ขอขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอให้ได้รับ 9 ความโชคดีที่อายุ 50 ปีขึ้นไปกันทุกๆท่านนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ